แม่ไม่ได้ทำอะไรลูก ลูกทำอะไรเอง แม่ไม่ได้ตัดผมให้ naraตัดผมเอง
เออ ใช่คนน่ะชอบว่าแม่ไง
ใช่ครับ คุณก็ชอบว่าแม่ตลอดอยู่แล้ว
เออ
ไปนั่นหล่ะหมอ
ฮะ
ขอบคุณนะที่ลงเฟซให้ผมนะครับท่านผู้ชมครับ ขอบคุณนะครับที่ให้ตัง
<laughs> ขอบ
ให้ให้ให้ผมครับ ขอบคุณนะครับที่ให้
<laughs> ขอบคุณสวัสดีด้วย
ขอบคุณนะครับที่ให้ตังผมเยอะๆนะคะหนึ่งร้อยบาทนะคะ ขอบคุณค่ะ
ใครให้ตังค์หนึ่งร้อยบาท
และ ท่านผู้ชมเนี่ยค่ะ
อ๋อเหรอท่านผู้ชมให้ตังค์หนึ่งร้อยบาทเหรอ
ครับ
โอเคส่งมาที่บัญชีแม่ได้เลยนะ
โอเคท่านผู้ชมอย่าลืมส่งบัญชีแม่ไปแล้วก็กลับมาให้แม่ด้วยนะครับ คราวนี้นอนกันดีกว่า
<laughs>